สวัสดีครับ เอื้อยอ้ายน้องนุ่งสุผู้สุคน อยู่กับผมบ่าวเฮียนชาแนลครับผม มามื้อนี้ได้ตำบักถั่วพี่น้อง กับปิ้งหนู ปิ้งหนูนาพี่น้อง เหลืออยู่ครึ่งโตพี่น้อง ไอ้หัวกับหางมันขั่วคลิปก่อนพู้น <laughs> อันนี้ไว้ถ้าปิ้งกับตำบักถั่ว ก็เลยเกิดคลิปนี้ขึ้นมาพี่น้อง เอามาพี่น้องมา บ่เว้าหลายยายห่าง กินง่ายๆ พี่น้อง มื้อนี้มา ปิ้งหนูนากับตำบักถั่ว มีผักแกล้มก็มีผักกระถินริมรั้วพี่น้อง แล้วก็ไอ้ผักบุ้ง มา มาพี่น้องมา ถอดออกเลยเนาะ นี่ซะก่อน โอ้ มันดีพี่น้อง ฮ้อน เนี่ย น้ำเนี่ยก็มี หนังกรอบดีพี่น้อง ลมวีวี ฝนสิตกพี่น้อง มื้อนี้คัก มื้อนี้ครึ้มแต่เช้าเลย ฟ้าขมุกขมัว คันแม่นภาษาบ้านเฮาก็ฟ้าขมุกขมัว ฮ้อน พี่น้อง หนังมันพี่น้อง หนังกรอบ หนังกรอบ คุยกับตำถั่ว ฟ้าฮ้องไล่พี่น้อง <laughs> ฟ้าฮ้องไล่มาแล้วพี่น้อง <laughs> เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ คันมักคลิปบ่าวเฮียน ชอบคลิปบ่าวเฮียนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ หรือว่ากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นำแหน่เด้อครับเด้อ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ ครับผม บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าครับผม